ไพ่แนะดวงคนเกิดวันจันทร์ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นเรื่องอะไร ดูกันนะครับ สัปดาห์นี้ไพ่จะแนะนำหรือแนะดวงอะไรคนเกิดวันจันทร์นะฮะ สิ่งที่ไพ่อยากแนะนำคนเกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้ก็น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการให้ความสำคัญกับพวกทรัพย์สินเงินทอง การเงินของคุณให้มากๆนะครับ สัปดาห์นี้จริงๆแล้วในดวงก็บอกว่า คุณมีความขยันหมั่นเพียรมากนะครับ ขยันเท่าไหร่ก็ยิ่งสร้างเงินสร้างทองมากขึ้นเท่านั้น แล้วก็มีเกณฑ์จะได้ลูกค้ารายใหญ่ ลูกค้าที่มีเงินนะครับ ก็มีโอกาสจะได้จับเงินจำนวนมาก นะ แต่ก็เจอแต่ปัญหาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ลูกค้ามีปัญหานะ ซึ่งมันก็สามารถตีความได้ว่ายิ่งมีเงินมากเท่าไหร่ ปัญหาก็ยิ่งตามมามากเท่านั้นเหมือนกันนะครับ อาจจะได้เงินมาไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย อาจจะต้องไปแบ่งกับคนโน้นคนนี้ หรือถูกแบ่งถูกตัดสุดทอนบางส่วนออกไปนะครับ ก็ทำให้อาจจะได้เงินมาไม่ครบก็ได้นะ ก็เลยไพ่แนะนำนะครับว่าคุณต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ด้วย อย่ามัวแต่ขยันก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างเดียวนะครับ โดยไม่สนใจว่ารายรับที่เข้ามานั้น มันเข้ามาเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือเปล่า มันเข้ามาจริงหรือไม่ มันเข้ามาครบหรือเปล่า ไปตรวจสอบไปตรวจเช็คให้ดีนะครับ อย่าไว้วางใจคนอื่นนะครับ คุณต้องเข้าไปตรวจเช็คด้วยตัวคุณเอง น่าจะดีที่สุดนะ การเงินจะได้ไม่ หลุดล่วงหรือเอ่อสาบสูญนะครับ อาจจะได้อาจจะได้ไม่มีช่องโหว่นะ ไม่งั้นการเงินรั่วไหลได้ ต้องระวังให้ดี ไพ่แนะนำอย่างนั้น รวมไปถึงสัปดาห์นี้ คุณอาจจะต้องใส่ใจกับความเป็นอยู่ภายในครอบครัวคุณนะ สร้างบรรยากาศที่ดีให้กับครอบครัวหน่อย ครอบครัวจะได้อบอุ่นนะครับ สัปดาห์นี้มัวแต่ก้มหน้าก้มตา มัวแต่ทำงานนะครับ คู่ของคุณก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลามาใส่ใจดูแลนะ ต้องชวนกันดูแล สร้างความบรรยากาศที่ดีให้กับครอบครัว ทุกอย่างจะได้ดี คุณจะได้มีกำลังใจไปทำงานต่อได้อย่าง มีประสิทธิภาพนะครับ ก็ขอให้คนเกิดวันจันทร์ทุกท่านโชคดีนะฮะ